มาสูงค้าเมื่อในกอติป็นดิกไทยเขาขาดตอนฮาสิบหกค่ะเนาะวันนั้นทำมาด้วยจำกันคันเนะาะเพราะว่าปีนอค่ะปลเลยเลเพนมาเงามัานในกอออน,นกันกว่าเลเพนตีเงามันมากค่ะนะแต่มีอีพีหนึ่งสองสามเจไหนคะ่ะเต็กกว่าดลเฮนลิกไทยตัวสีส้มด้านเหนือใน,ะค,ะนะนค่ะนะยกก็ปีนอค่ะใกล้ถามมาว่าใครสอนลิกไทยัยในคัะว่าใครสอนลิกไทย เรือนกาหือว่าสังวัตเจ้าไนในเมื่อเลี้ยวข้าไปเปิดเป็นปางซอนเป็นตั้งการค่ะคาเตอร์เอามาเปิือยเพลิปันให้ไหนไปค่ะอ๋อทางซึ่งวันปีน้องคาเฮียนเงาต่อถึงที่ในในก็เข้ากว่าดินเนอร์กลุ่มอันค่าเฮียนไว้นะขะเนาะเข้ากว่าเลยฟรีฟรีค่ะเอากามันค่ะเนาะเต็กกว่าที่เนื้อเฮียนลิกไทยนั่นเสียก็เอ่อเรียบเฮียนมาต่อไปถึงตอนห้าสิบหกในนั้นขนาดเนาะอันในย้อนลัดไว้ค่ะเนาะอันเปิดปางซอนได้ไปมีค่ะ เอาค่ะประน,น่เท่ากัด้วยจำกันค่ะเนาะอ o อ e ต a g โ g อ a t d ตาดีรออูดูปอ e อูปูดูปู d, u, u, u. ขอ a, อาขากอเกขากเอาค่ะเอามาตัวยค่ะเนาะ อีกาเนี่ยก็เป็นอีกาเนาะเป็นกาลัมนะคระัเนาะตาดีเนี่ยก็เป็นตาลีดูปูเนี่ยก็ดูปูนะปขาเกเนนะี่ยบอกว่าขามันเป็นกันคะ่ะเนาะขาปูเนี่ยมันเด็กโกงอยู่กลางยางไว้ให้นะคะขาเกเนี่ยค่ะเนาะเอาคามาแทงวอเอวีรออาลาเวลาเนี่ยได้พูดกันนะคะเนาะข้าวยามค่ะเนาะนออานาทออีทีนาทะะีนาะนะนะนะ นาทีเนี่ยว่าเป็นเป็นมินิทค่ะเนาะซอเอซมออามาซีมาซีมาเนี่ยก็บอกว่าไว้วัดไว้วัดไว้วงเห็บมาเนี่ยนะเนาะอเอเฮ h ออา h าเฮฮาเนี่ยบอกว่าเฮฮา h e เนี่ยนะเนาะเสียงโค้ดเสียงโคนค่ะเนาะเวลานาทีซมาเฮฮาสอเอ e c มอามาสีมาอคาสีมาสีมานี่มันจิเป็นปเพป็นกรรมมันก็มันจะอเจ้าเสาเนี่นะเจา้าตายนั่นนยนะเนาะที่ว่าเป็น,เป,นเป็นพาหินเจ้าไหนคะเป็นเสาหินเป็นพาหินเจ้าไหนคะับเอาเศมาในาค่ะเนะาะยกทอเอทโยอ,อา,ายาเทยาในผมว่าเอาเอายา,า,ายถอกเสือ่ะเนาะถอกค่ะเนาะกอเอเก รอเอเร่เกเร่ในคันเนาะนี่ก็แปลว่าเกเร่ในวัยหยาบคันเนาะสออาสากเอเกสาเกโอเคสาเกในแต่เป็นติเบตหมักไม้เมียวหนึ่งคันเนาะหมักไม่ติเป็นตัวทานหรือสังเกตไหมฮะอันนี้ก็เอ่อพึกอ่านไว้ก่อนคันนะสาเกในค่ะกับฮารุทด่ก็เลยหันมาจึ่งมาล้างในค่ะเพื่อการมาล้างก็สำใเจร่ญนะ เอมันล้างก็สาใจน,านี่นี่เพราะด้วยกับด้วยมันว่าสาเกเนี่ยว่าอันกินแล้วก็เมาในคําเตรียมมาเช่นนี้จะเ,เป็นไล่สังเดรมขงุงนะสาเกแล้วก็นออานารออีอรีนารีนี่ยครับเนาะแล้วก็มาแทงทออาทาสออีสีทาสีในี่ยปอมอตาสีแค่เนาะ,ะนมออีมีฟออีฝี มีฝีนะครับมีฝีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผีเป็นเพน็ดขนานั้นนี่ยเป็นตุ่มฝีขนาดนะมีฝีแล้วก็อหออาหารรออูรูหารูเนี่ยบอกว่าหาหูมันแค่ดน่ะแล้วค่ะนารีทาสีมีฝีหารูเน,นี่ยแครับน่ะมออามะรออิลิมะลิเน,นี่ยนะเนาะกออากะ กอีปีกาปีมะลิในเป็นหมอกเป็นหมอกข้าวตีกันเนาะกาปีในเป็นกัมปีคันเนาะกออากะทออีทิ่กะที่ใก็เป็นเป็นกะทีเป็นนมมะเปาคันเนาะปอกามันก็เดี๋ยวว่าองุ่นในคันเนาะวออีวิทออีทีวีทีในเป็นล็อกไล์คันเนาะมะลิกาปีกะที วิธีนะะเนี่ยค่ะเนาะมาทางค่ะวอีวิชออาชาวิชาเนี่ยบอกว่าเป็นภาษาเปหนภาษาเกี่ยวกับคณอปิญญาเศียนอันตั้งหมอเศียนอันคะเนาะทออาทะลอเอเลทะเลเนี่ยบอกว่าเป็นปงางไหลวอีวีรออารวิวีระเนี่ยคณะเป็นจีกวน,นะะเนี่ยคะเนาะกออากะรออาลา กะลากะลาได้แต่ก็ลยหัวเป็นเมือนเช่นก๊อกหมักเปล่าครันเนะเาะเล้วก็แบบนั้นเข,าข้าคาโฮมกันเห้ก็อ่านด้วยชอบกันนะครับนะครับเนาะอีกาตาดีดูปูขาเกเขาอ่านลงมาเนี่ยเห็นไหนด้วยคันเนาะเวลาสีมานารีมะลิวิชานาที เฮยาทาสีกะปิทะเลยแล้วก็เซมาเกเรมีฝีกะทิวีระขาเกเฮฮาสาเกหารือวิที ha, กะลาในคะเอาค่ะบางตัวก็เต็มเต็มไลเซอร์อกันนำค่นเนาะก็เพราว่าเต็มเพราะใจกันนำในเรทีต้องอยากก็มีบางอันก่อนเขาตั้งตื้มันก็เต็มมีใหนไมะเนาะเอค่ะสังวาปีเนาคา่ไะไลเซอร์ลิเพลทไทยอยู่เต้ใน,นจึงอย่าไปาลืมก็ไลค์ก็แชร์ปันนั้นขนาเนาะย้อยก่อทางลองนึงอย่าไปเลือม,อมสับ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 สสับสับ